เที่ยวนี้รอบชิงชนะเลิศประเภทเรือยาวใหญ่แล้วก็ใหญ่ยาวมาดูซิว่าเทพธรรมรัตน์จอมมันจะยืนยันชัดเจนเป็นแชมป์ได้อีกปีหรือไม่เพราะเป็นแสนชัยปีนี้พยานรายจากลุ่มน้ำโขงจากจังหวัดมุกดาหารมาดีเหลือเกินว่าแล้วว่าแล้วก็เปิดภายหมายมือโยกยาวสาวดีโอ้ดีจีจากกระชากแสนแสนมาเอาคนขาพยาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลุกเข้าฝั่งสีพลังสนั่นกันไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนต่างคนต่างคนต่างบี้กี้เข้ามาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าดูให้ดีครับว่าไงเทพธรรมรัตน์เริ่มขยับหนีมาหน่อยเริ่มขยับหนีมาหน่อยว่ายังไงเทพแสนใจแรงแสนใจเริ่มตามเริ่มบี้เริ่มจี้เข้ามาว่ายังไงจะหนีได้ไม่ได้เทพสองเทพเจอกันเทพหนีจะอยู่เทพไหนจะไปสุดท้ายก็ ว่ายังไง
มาอย่างนี้ครับพี่น้องมาดูในเที่ยวนี้ครับชิงเดินทางลาพิพายักษ์ใหญ่กับเทพแสนชัยกับเทพธรรมรัตน์ว่าอย่างไรคู่กีคู่กีใส่กันมาใส่กันมาแบบใส่กันมาแบบจากสุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย ถ่ายทอดสดไทย PBS เที่ยวที่ 8 รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดง กับเรือเทพแสนชัยสาวภูไทยร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นใจได้ร่วมการตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
กับยูเครนบอกครับหัวหน้า
ปัญหาหยุดเสียงนิดนึงครับเราขอตัดเข้ารายการไทยพีบีเอสเชิญครับ40ใบพาย
คือว่าสิว่าเบาละเธอ
ประเภทของ ให้เป้าซื้อ
หัวหน้ากองหัวหน้าส่วนครับ อีกไม่กี่อึดใจครับเรือคู่นี้ก็จะทำการ
แล้วนะจะไม่แก้วขวัญใจ เจ้าย่ามานีนาวา
สู้กับภาคกลาง
เอาละครับขอบคุณมากมายครับ อาจารย์ครับพยัคฆ์ร้ายจากลุ่มน้ำโขงต้องโคจรมาพบกับพยัคฆ์ร้ายจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา เอาละครับเที่ยวนี้รับกับสายน้ำเพราะว่าเที่ยวแรกเทพธรรมรัตน์ยืนยันชัดเจนว่า จะพยายามครองแชมป์ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ได้ปีนี้
ก็พยายามที่จะครองให้ยาวที่สุดบอกอย่างนั้นนะฮะแม้จะครบ8 ปีอ๋อ มาแล้วจ้า
เตรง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 
ไปหน้าบงอมแล้วค่ะ
ก็นายเอกนี่นะว่า
ฝ่ายหนาฮักพักเขาบาทไหมค่ะ
พระมหาอาจารย์สมปอง
อุตส่าห์ออกมายังโก้ไหมค่ะมาหยุดนั่งจึงปะหนึ่ง
บ้าน พระอาจารย์ไพวันเพิ่นตาลาย
นี่ที่เราพูดเราจะดูว่าพี่น้องดูพวกเราอยู่หรือไม่
ใช่
แต่สรุปพี่แนงพี่น้องทุกคนจะนึกในใจว่าพวกเรานั้นตาแตกไม่หมื่น
ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือ
สุดยอด
กล้ามแขนผู้อยู่ที่หกแม่
เวลาทีมงานโคส่งไปก็เปิดห้องให้สักสองห้องด้วย
ไว้เพื่อบ้านผมได้นั่นนะอาจารย์
อ๋อเรือบ้านสอบ้านไอ้รถพ่วงอยากได้รถพ่วง
ไปนั่งทั้งหนามันนั่นเอง
บ่แล้วที่นิสัยนั่นแล้ว
เขาสิเกี่ยวที่ไหน ทั้งเว้ย
กันบ่ออกมาจะสาดหน้ามุกไฟหลงสาว
บ่หลงนี่มันทำท่าถือ
บ่
ค่ำคืนนี้
ไปหูอยู่ดอกว่าเจ้าทำทา
ก่อนจะพบกับบอยลีศิริชัย พบกับบอยอุบล ใต้ต้นสะแบงเพื่อทำโป่งแรงดังวนวน
พ่อแม่
ใหญ่
ส่วนเวลามองไกล
ขนาดคุณนั่งอยู่กลาง
ที่ไปอีลีบ่
สีได้ห่างน้องกันไกล ไปค้อนกันลำบัน
ลำใส่
ปุ๊กลูกหลานว่าให้เตือน หมอลำลาลงจากหานอาเว้นแต่งสีสองอ มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าพี่น้องชาวนะครับมาจับตามองคู่นี้เป็นกรณีพิเศษจะเป็นคู่ปิดท้ายรายการจะเป็นการปิดกองเรือเก็บไปเป็นทานสภาพใบพายใช่หรือไม่เทพแสนชัยเทพแสนชัยร่องน้ำสีแดงเจ้าอาหารชาญใจลุกขึ้นสู้แบบเต็มไปหรือไม่โอ้เทพธรรมรัตน์ยัดเยียดความพ่ายแพ้เที่ยวแย่ให้มาอย่างแบบไม่พอใจว่าแล้วก็จูงยาวสาวนี่บทวิธีจากแสงแสงมาคู่กี่สูสีปัดกันมาแบบหนูเนียนูเนียขยับไปขยับอยู่เริ่มปัดกันมาเต็มๆแล้วจ้า
เอาละครับเป็นชิงชนะเลิศรอบใหญ่กับ55 ฝีพายระหว่างเทพแสนชัยจากมุกดาหารเทพธรรมรัตน์จากปทุมธานีคู่ขี้สูสีเส้นกันมาเทพธรรมรัตน์จะยอมให้เทพแสนชัยชิงชัยได้หรือเปล่าใส่กันมาเป็นแบบนี้ใส่กันมาเป็นจากของประกันตัวของปุปาลีลงไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมจ๋าว่าอย่างไรเทพธรรมรัตน์เริ่ ขยับหนีเริ่มขยับหนีว่าไงเทพแสนชัยเริ่มขยับตามเข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยตามเข้ามาอีกนิดสุดท้ายก็ไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวไม่เกิน 55 ฝีพายถ่ายทอดสดไทย PBS เที่ยวที่ 14 รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเรือเทพแสนชัยสาวผู้ไทยร่องน้ำแดงกับเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
สำหรับการทำหน้าที่ของพวกเราลูกทุ่งเป็นข้าวเหนียวครับตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ครับถือว่าได้จบลงสมบูรณ์แบบแล้วสิ่งใดดีอยู่บ้างฝากเป็นความสุขกับแฟนๆท่านผู้ชมทุกท่านถ้ามีสิ่งใดไม่ดีไม่งามคำพูดแต่ละคำหลุดปากออกไปแล้วไม่สามารถเอาคืนได้ลูกทุ่งพันข้าวเหนียวขอกราบลงกลางใจประทานอภัยพวกเราด้วยวันนี้ต้องจากกันก่อนครับสนามกมลาไสยไปเจอกันสนามหน้า พรุ่งนี้พัก1 วันครับ27เจอกันที่สนามอำเภอโพนไทรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กับยูเครนบอกครับหัวหน้า